ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปถ่ายขาวดำท่านพ่อเนน หลังตะกรุดองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นสิงห์เลี่ยมกระเช้า สวยๆเลยนะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อ หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่ง ไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพสวย กิ่งดังนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา เนื้อผงดำ น่าบูชานะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผง หลวงปู่ทิมนะคะพี่วัดพระขาวจังหวัดอยุธยา องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระลีลาสองหน้าเก่าๆเลยนะคะพี่หน้าบูชาองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสนุน วัดสัทธาภิรมย์จังหวัดสิงห์บุรีปีห้าห้าองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้า ด้านหน้าตอกโค้ดนะคะ หลังสมเด็จพระ เอกาทศรส องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายสายลุง วัดศิลขันธารามองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อมุย ที่ระลึกงานทำบุญครบรอบ ปีห้าสองนะคะพี่วัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรี องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแบน งานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ วัดท่าเตียนนะคะพี่ปีสองสององค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อรวย รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ พระมงคลสิทธาจารย์วัดตะโกนะคะพี่จังหวัดอยุธยา ปีห้าเก้าองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อมีห่วงหลวงพ่อไม่ทราบที่นะคะพี่ ที่ระลึก ปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผนคู่ วัดสองพี่น้องนะคะพี่จังหวัดชัยนาท องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นภาพถ่ายสี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี สวยนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ปีสามเจ็ดองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะพี่ปีสามเจ็ด องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ เก่าๆเลยนะคะพี่รุ่นเมตตามหาลาภระงับภัยมั่นคงอชรองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพูน วัดสังฆราชาวาสจังหวัดสิงห์บุรีนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่นฤทธิ์ ด้านหลังนะคะพี่ปั๊มรอยนิ้วมือจมนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงจันลอย ยันรอบเลยนะคะเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จร่ำรวยเงินทององค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้สวยนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่เป็นพระเนื้อผงลายหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรีหลังจตุคามรามเทพองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะพี่สวยมากเลยนะคะน่าบูชา ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ